มาครับเพื่อนๆ เรามาทำต้มขมกันครับ เราไม่มีเลือดนะครับ แต่ว่าเราจะมาทำกันนี่แหละ ไม่ต้องมีเลือด วัตถุดิบเราก็จะมีซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็มีต้นหอม มีใบมะกรูดนะครับ มีข่า มีตะไคร้นะครับ มีผักชีฝรั่งนะครับ อ่า แล้วก็น้ำตาลน้ำปลาทั่วๆไปนะครับ มาทำกันเลยต้นหอมผักชีนี่ก็เอาไว้โรยตอนสุดท้าย หั่นไว้ก่อน ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับ ใบมะกรูดครับน้ำเดือดแล้วครับ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไป แล้วก็ใส่หมูชิ้นเข้าไปด้วยนะครับ นี่เราหั่นหมูไว้แล้ว หมูชิ้น นี่ครับ หมูเต็มๆ รู้สึกน้ำจะเยอะไปนะเพื่อนๆ เอาน้ำออก เราก็จะต้มให้เนื้อเปื่อยไปเลยนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ จับเวลาไปก่อน หนึ่งชั่วโมงแล้ว ใส่ผักชีฝรั่งไปนะครับ ใส่พริกไปนะครับ ใส่มะเขือเทศนะครับหนึ่งชั่วโมงหมูของเราก็คงจะเปื่อยได้ที่แล้ว แล้วก็นี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ น้ำยาต้มขมเรานะครับ เดี๋ยวลองชิมดู อืมใช่เลยครับเพื่อนๆ รสชาติต้มขมเลยครับ เหมือนที่ร้านเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะบีบมะนาวใส่สักลูกนะครับ นี่ครับผมใส่ มะนาวสำเร็จรูปนะครับ เมื่อกี้ใส่ไปแล้วประมาณสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผมจะใส่น้ำปลานะครับ ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆ อร่อยมากครับ ปรุงเอาตามใจชอบเลยนะครับ อยากได้รสจัดขนาดไหน ขอบคุณมากครับผม ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ โรยต้นหอมผักชีลงไปด้วย อ่า เยี่ยมยอด อือหือ ยิ่งอร่อยครับเพื่อนๆ ทำตามได้เลยนะครับ